มันเข้ามาสองงวดติดต่อแล้วนะ งวดก่อนก็เข้า
อืม
ตรงๆไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับนะตัวนี้ไม่ต้องกลับตรงๆเลย
อืม
ขายเลยไร่นาที่ไหนไอ้บงบ้านขายไปให้หมด
จะได้ไปอยู่วัดนะครับเซียน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้เรามีสายด่วนจากเซียนไม่ต้องกลับโทรมานะครับเนาะคือตืดมาเมื่อกี้ก็จะโทรต่อสายพูดคุยกับท่านนะครับท่านบอกว่ามีแนวทางตัวเลขแล้วว่างแล้วนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปหลายงวดเลยติดต่อกันไม่ได้เลยนะครับผม บางทีก็ตามให้นะครับก็มี FC ขอมาให้ตามตลอดให้หน่อยก็ตามอยู่นะครับแต่บางที มันโทรไม่ติดเนาะเพราะว่าเราอยู่ไกลกันเพราะว่าแอดมินก็อยู่แถวภาคอีสานนะครับผมส่วน คนที่บอกแนวทางก็อยู่กรุงเทพบางทีก็โทรหากันไม่ติดก็ไม่ได้ตามนะครับแต่ก็จะพยายามนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นดูเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะเราก็ไม่รู้จริงหรอกครับว่าแนวทางนะมันจะเข้าหรือมันจะหลุดก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเป็นความน่าจะเป็นเฉยๆนะฮะดูเพื่อความบันเทิงนะครับโอเคครับเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางกับเซียนกรุงเทพหรือว่าเซียนไม่ต้องกลับกันครับผม
ไม่ใช่รบกวนหรอกผม พักผ่อนเฉยๆหรอก
โอ้พักผ่อนเฉยๆ
ไม่รบกวน
ครับ วันนี้คิดถึงเซียนกรุงเทพนะครับผมเซียนไม่ต้องกลับนะ
อ๋อ คิดถึงเอาไปเลย2 ตัว 3 ตัว
เดี๋ยวนะผมจดก่อนแป๊บนึง เซียนกรุงเทพนะครับหรือว่าเซียนไม่ต้องกลับนะครับผม
ครับ
งวดที่แล้วเป็นไงครับเข้าไหมครับผม
งวดที่แล้วมามันก็ เฉียดไปเฉียดมาแต่มันไม่มาตรง
มันเป็นยังไงครับ มันหลุดเหรอครับเมื่องวดที่แล้ว
ไม่หลุดแต่มันเฉียด เอางวดนี้เอาใหม่เอาใหม่งวดนี้เอาเลยเอาให้ถูกนะงวดนี้นะ
ครับ
เอาให้ถูกเอาให้ถูก
เป็นเลขคำนวณใช่ไหมครับเซียน
ใช่ใช่ใช่คำนวณ
เป็นเลขคำนวณ นะครับ มีอะไรบ้างครับเซียน
เอาเลยไม่ต้องร้องรำทำเพลงนะเอาเลย
ครับผมครับผม
ตัววิ่งก่อนนะ
วิ่งครับ
6บน
6บน ครับ
จับคู่
ครับ
426
426
216
216
แล้วก็2ตัว
ครับ
26 16
26 16
แล้วลงข้างล่าง
ครับล่างเนาะทีนี้
ลงข้างล่าง
ครับ
ข้างล่างหลังวันที่แล้ว มันก็มานะมา ไล่ๆกันนะมาแบบตัวเดียวหางเดียวเลยข้างล่างนะ28ทั้งวันที่แล้วมา
อ๋องวดที่แล้วเข้า28เหรอครับ
เข้า28ข้างล่างเข้าข้างล่างตัวเดียวเลย
เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวแต่ว่างวดนี้ให้ไป3เม็ด
<laughs>
แต่ว่ามันมีตัวเด็ดอยู่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยววงกลมเนาะเซียนเนาะ
เอาข้างล่าง
ครับผม พร้อมแล้วครับ
วิ่ง3
วิ่ง3ครับผม
37วงกลม
ตัวแรกเลย ครับ
36
ครับ
ตัวรอง
ครับผม
87ตัวรอง
ตัวรอง
มีแค่นั้นแหละ
ก็คือว่ามีแค่3หางเนาะเซียนเนาะ กับ
เลขล่างมันเข้ามา2งวดติดต่อแล้วนะ
เลขล่างนี่เหรอครับ
งวดก่อนก็เข้า
เข้าตรงๆหรือว่าต้องกลับครับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
โอ้
งวดนี้ก็37ตรงๆไม่ต้องกลับ
คือเซียนนี่คือไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมเซียนของเซียนเนี่ยครับ
ใช่ใช่ไม่ต้องกลับ
แล้วบนล่ะครับผมบนนี่วงกลมตัวไหนครับ
426
426
126พอกันละสองหางนี่ไม่รู้ยังมันจะมา3ตัวงูนะงวดนี้นะ
โอ้ หัวงวดนี้จะมา3ตัว
มันจะมา3ตัว
ครับ ก็คือว่า งวดนี้
เล่นทั้งคู่นะ426 1216เนี่ยเล่นทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยกลับด้วยไหมครับเซียนครับ
ฮะ
กลับด้วยไหมชุดนี้
โพสเลยไม่ต้องกลับ
<laughs> ไม่ต้องกลับนะครับ
เอาแล้วแต่ ไม่ว่ากัน
เอาเมื่องวดที่แล้วนี่บนหลุดเหรอครับผม
มันหลุดไปตัวเดียวมันเป็น896
896
มันออก867
ครับ
แต่ว่าข้างล่างมันเข้านะ28
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยไม่ต้องกลับ
28ตรงๆเลยไม่ต้องกลับคือว่า2งวดติดแล้วใช่ไหมครับเซียนครับ
ใช่ใช่ใช่ข้างล่างสองงวดติดข้างบนมัน ก็ย่อมพลาดข้างบนมันสามตัวมันจับยากแต่ว่างวดนี้แหละ จับมั่นใจที่สุด
วันนี้คือมั่นใจเลย426นี่เนาะ
426คือมั่นใจเลย
สัญจรนะครับงวดนี้
หนึ่ง ฮะ
สัญจรใช่ไหมครับงวดนี้
สัญจร101ไง
อ๋อ <laughs> ไม่ย่านเลยไม่กลัวเลยเนาะสัญจรใช่ไหม
ไม่กลัว
<laughs> ก็คือว่าเซียนก็เป็นสูตรคำนวณนะครับสูตร
สุขนวล
คือชุดนี้เนี่ยคือทำมานานแล้วเหรอครับเซียนครับหรือว่าเราเพิ่งทำครับ
โอ้นานแล้ว
แต่มันก็มีไม่หลายหางนะเซียนเนาะ
426เนี่ยเน้นไปเลย126แค่สองหางเท่านี้เองบน
ครับ
มาแน่นอน
ล่างคือ37ใช่ไหมครับที่เด่น
นั่นแหละตัวเน้นมันคือ37
ครับ นี่นะครับให้ FC ได้ฟังนะครับเนาะเซียนกรุงเทพนะครับผมหรือว่าเซียนไม่ต้องกลับนะครับคือเซียนเนี่ยเลขของเซียนเนี่ยคือตรงๆ
ครับ 37 37เนี่ยไม่ต้องกลับนะมีอะไรเล่นไปเลย
โอ้มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับเซียน
มั่นใจสิ คอยเฮกันแล้วกัน
<laughs> คอยเฮเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวให้ FC คอยเฮนะครับผมสำหรับ FC ที่ตามนะครับตามเซียนกรุงเทพนะครับผม
ครับ มันมา แล้วตัวหนึ่งไม่รู้ว่าตัวไหนจะมา ไม่37ก็87แต่ว่า87เป็นตัวรอง37นี่แหละเป็นตัวเด่นมัน
ครับ ก็ให้ FC ชอบเนาะ
ใจมั่น 37มากกว่า
ใจนี่ชอบ37แสดงว่า เซียนนี่มั่นใจคือมั่นใจชุดล่างใช่ไหมครับผม
ใช่มั่นใจขุดชุดล่าง แต่ไม่แน่นะองค์บอก
ครับ
ถ้ามั่นใจชุดล่าง ชุดล่างไม่มาเสียว่าออกสามตัวข้างบนจะว่าไงล่ะเนี่ย
เฮลั่นเลยนะครับ
แต่ว่าเฮลั่นเลย
<laughs> ใช่ครับ
ไม่แน่ไม่แน่426มันไม่แน่
426นี่ไม่แน่นะมันมีโอกาสที่จะกลับหัวกับ9นี่กลับหัวไม่มีใช่ไหมเซียน
ไม่กลับ
ไม่มีเนาะ
ถ้ากลับก็เป็นเวียนหน้าไปเลย เลขผมมันไม่มีกลับหัวกลับหาง
ไม่มีกลับหัวใช่ไหมครับ
ครับมาก็มาตรงๆไปเลย
ครับ วันนี้ก็ได้มาขอแนวทางจากเซียนนะปลุกกันจากที่นอนเลยเนาะเซียนเนาะ <laughs> เอามาแบ่งปัน FC นะครับเซียน
ชัวร์แน่นอนนะถ้ ถ้าไม่เล่นงวดนี้ก็ไม่รู้จะว่าไง426เนี่ยผมก็ชอบอยู่
โอ้
126เนี่ย
<laughs> ครับเอายังไงก็ต้องขอขอบคุณเซียนนะครับผมสำหรับแนวทาง
ที่ องค์ปอ
ครับผม
426แต่มันไม่ต้องกลับนะตัวนี้ไม่ต้องกลับถ้ากลับก็กลับตัวข้างล่าง
ไม่ต้องกลับใช่ไหมครับ
126ไม่ต้องกลับ
ตรงๆเลยเนี่ยนะ
ตรงๆเลย
อืม
ขายเลยไร่นาที่ไหนไอ้บงบ้านขายไปให้หมดมันซื้อทุ่มไปเลย
<laughs> จะได้ไปอยู่วัดนะครับเซียน
<laughs> มันไปอยู่วัดหรอก <laughs> มันจะได้ซื้อบ้านใหม่ไง
<laughs> โอ้ อ๋อก็เป็นแนวทางนะเซียนเนาะเพื่อความบันเทิงสนุกสนานไปนะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ใช่คนเราอย่า
ครับ
ไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไป เครียดให้มันเกินไปเดี๋ยวมันก็ค่อยมีกันได้ไหมของหมู่นี้ไม่แน่นอนหรอก
ครับผม
ของหมู่นี้มันสักวันหนึ่งเนี่ยจงเป็นของเรา
ใช่ครับ <laughs> เอาขอบคุณเซียนครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
<laughs> ครับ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 
ครับขอบคุณครับ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของเซียนกรุงเทพนะครับผม คือคุยตลกหกฮากันไปนะครับ FC เพื่อความบันเทิงนะครับเนาะคุยสนุกสนานไปนะครับ FC ครับ FC อย่าไปขายจริงๆเด้อเพราะว่าเขาคุยกันเล่นๆเฉยๆครับคุยแบบสนุกสนานคลายเครียดกันไปนะครับผมไม่ใช่ไปขายกันจริงๆนะครับเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าแนวทางนะมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับวิเคราะห์ตัวเลขวิเคราะห์ว่าความน่าจะเป็นความเป็นไปได้นะครับสูตรใครสูตรมันนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครรู้จริงหรอกครับผมว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับผมคนหมุนนะครับอยู่นู่นแหละครับ อยู่บางกอกหรือว่าอยู่ร้อยเอ็ดนู่นแหละครับ แต่คนบอกก็คุยทางโทรศัพท์เนาะก็ไม่มีใครรู้จริงนะครับผมก็เป็นวิเคราะห์ตัวเลขนะครับเผื่อสูตรมานะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ